สวัสดีค่ะน้องเกดน้องกายแคนดี้แอนชอยวันนี้เราจะมารีวิวที่ตัดกระดาษ อันนี้มามาซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
มามาซื้อ pre-order มาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะ
โอเค อันนี้มามาซื้อมานานมากแล้ว
ทั้งหมดราคาประมาณ 200 นิดๆค่ะ
แต่ข้างล่างก็เหมือนข้างบน เปิดมาก็มีกรรไกรสองอันนะ อันนี้เป็นสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นกรรไกร
อันนี้หยิบหยับ
เรียบๆ อันนี้เป็นหยิกหยัก ตัดออกมาก็จะเป็นลายอย่างนี้
มามาขอเข้ามาช่วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อน
แล้วก็
คือเราเปิดกล่องออกมา มันก็จะมีกระดาษแบบหลายสีทั้งปึ้งอย่างนี้เลย สีม่วงสีแดง
หลายสี
สีส้ม สีเขียว สีเหลือง
โอ้มีเค้กด้วยอ่ะ
สีเหลืองอ่อน อะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเราก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง อันง่ายๆก็อย่างเช่นอันนี้นะคะ กางออกมากระดาษจะเป็นรูปแบบแบบนี้ เขาจะเห็นรอยปะใช่ไหมรอยปะก็คือจะเป็นรอยที่เขาให้เราพับกึ่งกลางแล้วก็พับลงไป นะคะ ให้มันได้
หนูพับไม่รอดอ่ะ
ครึ่งหนึ่งพอดี
หนูพับไม่รอดอ่ะ
พับไม่รอดแปลว่าอะไรครับ
หนูพับไม่ดี
เสร็จแล้วเราได้อย่างนี้นะเสี้ยวหนึ่ง เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยนี้ได้เลย
แล้วก็มีกรรไกรของหนู อันนี้ยกให้ไกลแล้วกัน
พอตัดเสร็จเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นลายลวดลายที่แบบเต็มสองข้าง อันนี้ใครทายถูกบ้างว่ามันเป็นลายอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอ
หนูดูไม่ออกอ่ะ
ตัดให้เด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ กล้ามเนื้อมือมัดเล็กหมายถึง
มัดเล็กมัดใหญ่
กล้ามมือตรงเนี้ยค่ะ เราจะฝึกด้วยการระบายสีก็ได้ แต่ว่าถ้ากรรไกรมันก็จะเป็นการบังคับทิศทางอย่างหนึ่ง
ยับเล็ก
แต่ว่า
ไรยับไหล
อะไรนะ <laughs> แต่ต้องระวังนะ เพราะกรรไกรอ่ะมันก็จะมีสองแบบแบบที่ ตัดเนื้อไม่เข้าก็คือเป็นกรรไกรสำหรับเด็ก ซึ่งก็เป็นชุดอันนี้แหละ
อ้าวทำไมตัดแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ก็เพราะว่าเกดตัดผิดพับผิดอะสิ
แง่
อันนี้เสร็จแล้วแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะกางออกมาให้ดู มันก็จะเป็น หุยสตรอเบอรี่เปล่า หรือหัวมัน ใช่สตรอเบอรี่ไหมคะ
คืออะไรอ่ะ มี
มาว่ารูปร่างมันเหมือนสตรอเบอรี่เลย
พังอ่ะ
อย่าลืมนะคะ เรื่องกรรไกร ต้องใช้กรรไกรแบบสำหรับเด็กเท่านั้น กรรไกรต้องใช้กรรไกรสีฟ้า อันนี้มันเป็นกรรไกรแบบยิบยับยิบยับ เนี่ย อันนี้เห็นไหม เมื่อกี้น้องเกดให้ดูอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ไหนดูซิได้หรือยังกายระวัง
เล็งก่อน
งับมือนะเอาเล็งเดี๋ยวเราจับอะจับอย่างนี้ จับด้านนี้นะคะเพราะถ้าจับอย่างนี้มันก็เบี้ยวเห็นปะจับด้านนี้แล้วก็ตัดกันไปเลย
แบบนี้หนูไม่ถนัด
เมื่อกี้เกือบพังอีกแล้วว่าหนูเผลอไปตัดทางเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมมันขาดแล้วอ่ะ
ตัด มาช่วย
เผลอไปตัดอีกแล้ว
ไทยถูกไหมนะที่เกดถามมันคือลายอะไร
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ
แครอท หลอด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 แครอทหลอด
อ้าวอะไรอ่ะ
ฮะไม่รู้อีกแล้ว
อ่ะนี่หม้อ
นี่คือ
หุงข้าว
อ่ะอันนี้ดูออกนี่หม้อ
อ่ะแล้วนี่ทำไมผิดด้านอ่ะ
นี่อันนี้อะไรผู้หญิง
ตุ๊กตาผู้หญิง
อันนี้อ่ะ
นี่อันนี้จะเสร็จแล้วนะนี่จะเสร็จแล้วนะ
ใบไม้
หีบซากุระ
ทืดึงกลางออกมามันก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ
สีแดงแล้วยาฮู
นี่ต้องวางกับพื้นละ
ดูไม่ออกอ่ะ
นี่ไง เห็นไหม ที่ตัดออกมา สวยไหมคะ
สวย
เห็นไหมคือถ้าเราตัดไอ้ตรงพื้น ทึบๆออกไปก็จะเป็นแบบนี้อ่ะวางนี้ให้ดูจะเห็นสีชัดเจน
สวยอ่ะมา
ของน้องกายก็เหมือนกันกายวางก่อนสิ
สวย
วางลง
ทำไมหนู ทำไม่เห็นสวยเหมือนมาม่าเลย
นี่ อ่ะ ของน้องกายเมื่อกี้ที่ตัดก็เหมือนกันคือถ้าเราตัดตรงช่วงปากแล้วก็อันนี้จมูกมั้งแล้วก็ปากอันใหญ่ๆออกเดี๋ยว ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อันนี้ไม่รู้ ปู
เสร็จแล้ว
ทำไมมันมีหลายรูปจังที่หนูไม่รู้อ่ะ
มันเป็นใปึ้งมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร
ฮะอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้มันคือตัวอะไรใครเดาได้บ้างเดี๋ยวเราต้องจุดตาอีกจุดหนึ่ง เนี่ยมันก็จะได้รูปแบบที่ เขาเรียกว่าสมมาตรเด็กๆใครเคยเรียนเรื่องการสมมาตรนะคะการสมมาตรคือถ้าเราพับครึ่งทั้งสองด้านมันจะต้องเท่ากันแปลว่าด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยเท่ากันแบบทับกันพอดีอะไรอย่างงี้เขาจะเรียกว่าการสมมาตรนะคะยากไปหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ตอนนั้นเรียนน่าจะป.4 มั้ง เดี๋ยวคงถ้าใครไม่เคยเรียนเดี๋ยวก็คงจะได้เจอนะคะในบทเรียน อ่ะ เยอะแล้ว
อันนี้คืออะไร
เด็กๆพอยังคะ
ไม่พอ
นี่ คืออะไร
ดอกไม้มีใบไม้ให้เดา เราจะได้ดอกไม้ทั้งหมด2ดอก
อันนี
ประมาณนี้
้
คือเหมือนเขาให้ทำมาแล้วเราก็จะต้องไปตกแต่งเพิ่ม
ฮะ อันนี้คืออะไร
ค่ะอย่างเช่นเนี่ยต้องไปตกแต่งตาเพิ่มอันนี้นะให้เดาคืออะไรรู้ไหม
ส้ม
ใช่ส้มหรือมะนาวที่แบบผ่าเป็นเสี้ยวๆผ่าครึ่งแนวนอนแล้วอะค่ะ
ผีเสื้อก็มี
นี่ผีเสื้อ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ใบไม้ค่ะใบไม้
ใบไม้ทำไปแล้ว
2 ใบ ใช่มีหลายอันโอ้เยอะมากเลยเอาเป็นว่า คือแม่ค้าซื้อกับคนไหนก็ไม่รู้แล้วอ่ะคงตามไปซื้อลำบากเด็กๆก็ลองหาดูนะคะถ้าใคร เล่น Facebook หรืออะไรอย่างนี้ได้มันมีชุดฝึกแบบนี้อยู่ก็ลองไปตามหาซื้อกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่แอนว่าต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะน้องเกดพอยัง
ยัง
เดี๋ยวให้ตัดต่อได้แต่ว่า bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วค่ะ
ปลามา
ได้
นี่หนูทำบ้านหนูทำบ้าน
เสร็จแล้วใช่ไหม
นี่ ที่จริง
โอเคงั้น bye bye เพื่อนๆดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย